สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาแชร์ข้อมูลเกี่ยวกับ Portfolio ค่ะ Portfolio หรือแฟ้มสะสมผลงาน จะมีหลักสูตรเดียวที่เปิดรับประเภทนี้ก็คือ หลักสูตรครุศาสตรบัณฑิตค่ะ น้องๆที่สมัครหลักสูตรสาขาวิชาอื่นๆ ไม่ต้องส่งนะคะ ส่วนองค์ประกอบของ Portfolio มีอะไรบ้าง ต้องทำอย่างไร หลักๆแล้ว Portfolio ต้องมีรายละเอียดเกี่ยวกับประวัติของน้องๆเองค่ะ และผลงานที่น้องๆเคยเข้าร่วมกิจกรรม หรือการเข้าร่วมแข่งขัน รวมทั้งการเข้าร่วมอบรมต่างๆ แต่ผลงานที่น้องๆจะนำมาประกอบการจัดทำ Portfolio ต้องเกี่ยวข้องกับสาขาวิชาที่สมัครค่ะ เช่น น้องๆสมัครสาขาวิชาภาษาไทย ก็จะต้องดูผลงานของตัวเอง ว่ามีอะไรที่เกี่ยวข้องบ้าง ที่จะนำเสนอผลงานของตัวเอง ให้กับคณะกรรมการสอบสัมภาษณ์ ได้เห็นถึงความรู้ความสามารถของน้องๆ ซึ่งการจัดทำ Portfolio มหาวิทยาลัยราชภัฏเพชรบูรณ์ ไม่ได้จำกัดรูปแบบค่ะ ให้อิสระกับน้องๆ ในการสร้างสรรค์ผลงานของตัวเอง แต่ถ้าน้องๆที่ยังสงสัยว่าจะเริ่มยังไง งั้นเรามาสรุปแนวทางการจัดทำ Portfolio คร่าวๆ เพื่อเป็นแนวทางสำหรับน้องๆที่ยังไม่รู้จะเริ่มต้นยังไงกันค่ะ องค์ประกอบหลักๆของการจัดทำ Portfolio สำหรับน้องๆที่สมัครเข้าศึกษาหลักสูตรครุศาสตรบัณฑิต คือ 1. ประวัติส่วนตัวของน้องๆที่สำคัญบ่งบอกถึงตัวตนให้อาจารย์ได้ทราบ 2. ประวัติการศึกษา สถานศึกษาเดิม ผลการเรียน รายละเอียดส่วนตัวที่ครอบคลุมถึงการสมัครเรียนสาขาวิชาที่สมัคร เหตุผลที่น้องๆสนใจสมัครเข้าศึกษาในสาขาวิชานั้นๆ หรือถ้าน้องๆไม่ได้ทำประวัติ สามารถนำใบสมัคร พร้อมทั้งใบรายงานผลการเรียน หรือใบปพ.1 นะคะ ที่มีผลการเรียน 5 ภาคเรียน มาประกอบใน Portfolio ได้ค่ะ แต่การทำประวัติจะละเอียดกว่า เพราะน้องๆเพิ่มเติมข้อมูลได้ตามที่น้องต้องการ ที่จะนำเสนอให้คณะกรรมการได้เห็นค่ะ 3. ผลงานที่น้องๆได้เข้าร่วมการแข่งขัน หรือกิจกรรมต่างๆ ที่เกี่ยวข้องกับสาขาวิชาที่สมัครเข้าศึกษา เช่น น้องๆสมัครเข้าศึกษาสาขาวิชาภาษาไทย Portfolio ก็ต้องสอดคล้องกับสาขาวิชาภาษาไทยค่ะ ส่วนรายละเอียดแนวทางการจัดทำ Portfolio อาจารย์ประจำสาขาวิชา ได้มาแจ้งแนวทางทำ Portfolio ทำยังไงให้ตรงใจกรรมการ ในวันแนะแนวผ่านไลฟ์ Facebook Page วันที่ 20 และ 21 พฤศจิกายน 2564 ไปแล้ว น้องๆ คนไหนที่พลาดการรับชม สามารถไปดูย้อนหลังได้ค่ะ ต่อไปเรามาดูการส่ง Portfolio กันค่ะ น้องๆจัดทำ Portfolio ของตัวเองเรียบร้อยแล้ว ไม่ต้องส่งเอกสารมาที่มหาวิทยาลัยนะคะ เก็บไว้ติดตัว ใช้สำหรับการเข้าสอบสัมภาษณ์ที่มหาวิทยาลัยเท่านั้นค่ะ ถ้ามีการจัดสอบสัมภาษณ์นะคะ แต่ด้วยสถานการณ์ปัจจุบันที่เรายังไม่แน่ใจว่าจะจัดสอบสัมภาษณ์ที่มหาวิทยาลัยได้หรือไม่นั้น จึงต้องให้น้องๆ ส่ง Portfolio ผ่านระบบออนไลน์ค่ะ ซึ่งให้น้องๆคัดสรรเนื้อหาที่สำคัญที่ต้องการนำเสนอจำนวน 10 แผ่น สแกนข้อมูล บันทึกเป็นไฟล์ PDF ซึ่งองค์ประกอบหลักๆ ตามที่แจ้งไปแล้วนะคะ ไฟล์ Portfolio จำนวน 10 แผ่นนี้ น้องๆสามารถออกแบบและจัดทำให้น่าสนใจตามแบบฉบับของตัวเองได้เลยค่ะ และอัปโหลดไฟล์เข้าระบบรับนักศึกษาออนไลน์ค่ะ สำหรับน้องๆที่สมัครผ่านระบบออนไลน์ สามารถเตรียมข้อมูลและอัปโหลดพร้อมการสมัครได้เลยค่ะ ส่วนน้องๆที่เดินทางมาสมัครด้วยตนเองที่มหาวิทยาลัย และยังไม่ได้ส่งไฟล์ Portfolio ก็จัดเตรียมไฟล์ไว้ค่ะ ไว้สำหรับอัปโหลดภายหลังนะคะ เดี๋ยวเราพักคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะคะ ถ้าน้องๆอยากทราบวิธีการเข้าระบบส่ง Portfolio ไว้ติดตามคลิปต่อไปค่ะ ตอนนี้ไปเตรียมข้อมูลกันไว้เลยค่ะ